อธิบายต่อ
เช่น
จะอธิบายแบบไหนนะ
อธิบายการเล่น
แบบไหนเนี่ยตอนเนี้ยที่กำลังจะอธิบาย
การเล่นในการวางตัวละคร การใช้ความสามารถ
เล่นแบบไหนคะอันเนี้ย
เล่นแบบไม่ต้องมีช่องเกจ
โอเค
โอเคนะครับ เช่น ตอนแรก เมื่อเรา ลงเช่นไอตัวเนี้ยมันชื่อว่า เมล่าเบสดากอน เราก็เช่นเราวางไปที่ช่องซ้าย ก็คือ พอเราวางไปที่ช่องซ้ายเสร็จปั๊บ ถ้าเราอยากวางตัวอื่นเราวางไปแต่ มันจะมีกฎอยู่ว่าถ้า เรา ลงการ์ดที่มีเกรดเกิน3มากกว่า2ใบในสนาม จะถูกปลดออกจากสนาม ซึ่ง เนี่ยเกรด0มันจะมีเลข0อยู่ เนี่ยเกรด0แต่ถ้าเราวางเช่น วาง สองใบนี้ นี่สองใบนี้แล้วกันนะที่มันเกรด3เนี่ย มี เลข3อยู่ ถ้ามันมีเลข3อยู่เช่นเราวางไป2ตัว ช่องกลางกับช่องขวามันก็ไม่ได้ละเพราะว่าในสนามเนี่ยมันต้องวางแค่1ช่อง ใน3ในสิ่งที่มันเป็น3เกรดอ่ะ ก็คือว่า3เกรดอ่ะ ไม่ใช่3เกรดคือ อันนี้เขาเรียกว่าไซส์3ไซส์ซึ่งที่เราลงไปก็คือไซส์0พอเราลงไปเสร็จปั๊บ เรา ก็มาดู ว่า เนี่ย เราอ่ะจะโจมตีไหมก็คือว่า ผู้เล่นแต่ละคนจะมีพลังชีวิตอยู่10หน่วย ผมมี10อ่ะอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องมี10ถ้าผมใช้ตัวนี้โจมตีไปเขาก็เหลือ9เพราะว่าพลังโจมตีต่อผู้เล่นของเขา1เช่นถ้าตัวนี้ มีพลังโจมตีต่อผู้เล่น3ก็คือว่าสูงสุดพลังโจมตีของผู้เล่นมีแค่3 3ถ้าเรา ก็คือว่า มันโจมตีได้1ครั้งใน1 turn เท่านั้นเว้นตัวที่มี critical หรือว่ามีแบบว่า double attack เราอะสามารถโจมตีซ้ำสองได้ โอเคนะครับ ต่อไป เมื่อเราโจมตีผู้เล่นแล้วอ่ะ เมื่อผู้เล่นโจมตีเรา เราสามารถป้องกันได้โดยการใช้ไอเทมเวทมนต์ มีโล่ เช่น โล่มังกรดำ โล่มังกรสุริยัน โล่มังกรเขียว แบบนี้ฮะ
อือหือ
ส่วนไอเทมก็คือสิ่งที่เราใช้เอง
อืม
มาดูกัน หาไอเทมก่อน เช่น อันนี้แล้วกัน ดาบแห่งแดนชำระเนี่ย เทเฟิล ดาบ เนี่ยครับ
ครับ
ซึ่งดาบแห่งแดนชำระเนี่ย โจมตีผู้เล่น ก็คือว่า โจมตีผู้เล่นเข้า2หน่วย มาอธิบายกันก่อน เรื่องพลังกับ defense defense ก็คือเลือดนะครับ ถ้าการ์ดมี defense 2,000 การ์ดที่มีพลังโจมตี 1,000 จะโจมตีไม่เข้า แต่ถ้าการ์ดที่มีพลังโจมตี 2,000 เท่ากัน ถือว่าโจมตีเข้า เช่น การ์ดใบ นี้แล้วกัน มีพลังป้องกัน หรือว่า defense เนี่ย 5,000 แต่ถ้าตัวนี้โจมตีซึ่งมีพลัง โจมตี 3,000 มันโจมตีไม่ได้ เพราะว่า มันมี defense 5,000 โอเคนะครับ ซึ่ง defense ดูตรงไหน defense ดูตรงนี้ ข้างบนของการโจมตีผู้เล่นแล้วก็ damage defense ก็จะดูตรงเนี้ยครับ สีฟ้า
โอเค
เลขที่เป็นสีฟ้า โอเคนะครับ ต่อไป เมื่อพลังโจมตีของผู้เล่นคนไหนอ่ะ ไม่ใช่สิ เมื่อพลังชีวิตของผู้เล่นคนไหนอ่ะ เหลือศูนย์เมื่อไหร่ ก็ถือว่าผู้เล่นคนนั้นแพ้
โอ้
ก็คือว่าโจมตีไปเรื่อยๆ ซึ่ง turn หนึ่งอ่ะ ผู้เล่นจะสามารถโจมตีสองได้แค่สองตัว เช่น มี ตัวละครอยู่สองตัวนี้ แล้วตัวละครตัวนี้ไปโจมตี แล้วก็ไปโจมตี แต่ถ้าตัวละครตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย เช่น ตัวเนี้ย มี critical damage ก็คือสามารถโจมตีเพิ่มได้ แต่ถ้ามีสองตัว แต่ถ้ามี ตัวแบบว่าที่มี double attack หรือว่า critical damage เหมือนกันสองตัว ก็คือ สามารถโจมตีได้
อืม
สามารถโจมตีได้แค่หนึ่งครั้ง
อืม อ่า
โอเคนะครับ
จบแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็คือ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นฝ่ายชนะใครเป็นฝ่ายแพ้
อย่างนั้นก็ต้องลองสู้กัน
<laughs> เอาก็ยกตัวอย่างให้ฟังสิว่าทำยังไง ว่าเออคนแพ้คือต้องยังไงคนชนะต้องยังไง
คนแพ้ก็ต้องมีพลังชีวิตเหลือศูนย์ก็คือแพ้มาลองหน่อยได้
อ๋อ อ่าแล้วคนชนะล่ะ
คนชนะก็ต้อง จะมีพลังชีวิตเท่าไหนก็ได้แต่ ถ้าได้ศูนย์ถ้าพลังชีวิตเหลือศูนย์ก็คือแพ้
โอเค